ก็สวัสดีครับ พบกับรายการ Versus กันอีกแล้วนะครับ รายการที่จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาเปรียบเทียบกันหรือมาปะทะกันนั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับเป็นการปะทะกันครับของ 2 รถจักรยานยนต์ Naked Bike ครับขนาดเครื่องยนต์ 700cc ครับนั่นคือเจ้า Honda CB750 Hornet และเจ้า Yamaha MT-07 ว่ารถ 2 คันนี้ครับรถคันไหนครับจะคุ้มค่าและน่าซื้อมากกว่ากันนั่นเองนะครับ ซึ่งรถทั้งสองคันนี้ครับมีความเหมือนเนี่ยที่คล้ายกันมากครับไม่ว่าจะเป็นรถ Naked Bike ขนาดเครื่องยนต์ก็ประมาณ 700cc เหมือนกันนะครับและที่เป็นประเด็นเลยก็คือเรื่องของราคานั่นเองครับที่ห่างกันไม่กี่บาทเท่านั้นเองครับซึ่งในคลิปนี้ครับผมจะมาลองเปรียบเทียบดูครับว่าสเปคของทั้งสองคันนี้ครับคันไหนครับน่าซื้อและน่าเล่นมากที่สุดนั่นเองครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับก็มาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเย้หากชอบอย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามช่อง Exciter Rider คนนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ หัวข้อที่1ครับเรื่องของโฉมปีนั่นเองครับ โดยโฉมปีนะครับของ CB750 Hornet นะครับแน่นอนครับเป็นรถที่เพิ่งออกมาปี 2023 นี้นั่นเองครับส่วน mt-07 นะครับโฉมนี้ครับออกมาเมื่อปี 2021 นั่นเองครับและก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยครับในปี 2023 นี้ครับแต่ว่าโดยรวมแล้วโฉมไม่เปลี่ยนนะครับในหัวข้อนี้ครับผมให้ CB750 ชนะไปนะครับเพราะว่าเป็นโฉมที่ใหม่กว่าจริงๆนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของจำนวนสีให้เลือกนะครับโดย CB750 Hornet นะครับจะมีสีให้เลือก 2 สีด้วยกันครับตามรูปภาพนะครับมีแค่ 2 สีนี้ครับส่วน mt-07 ครับจะมีให้เลือกถึง 3 สีนะครับตามรูปเลยนะครับในหัวข้อนี้ครับผมให้เป็น mt-07 ชนะไปครับเพราะว่ามีสีให้เลือกมากกว่านะครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของจำนวน CC จริงนั่นเองครับโดย CC นะครับของ CB750 Hornet ครับเครื่องยนต์ครับก็จะเป็นแบบ 2 สูบ inline ครับโดยวางข้อเหวี่ยงแบบ 270 องศาครับหรือว่าข้อเหวี่ยง cross plane นั่นเองครับซึ่งมันก็จะเหมือนกับ mt-07 ครับที่เป็นข้อเหวี่ยงองศาเดียวกันนะครับแต่ข้อแตกต่างคือเรื่องของขนาดลูกสูบคูณช่องชักครับโดย CB750 ครับจะมีลูกสูบก็คือ 87 คูณ 63.5 มิลลิเมตรนะครับถ้าคิดเป็น CC จริงก็คือมี CC 755 cc นะครับและมีอัตราส่วนครับก็คือ 11 ต่อ 1 นะครับและของ mt-07 นะครับเครื่องยนต์ครับก็เป็นแบบ 2 สูบ inline เหมือนกันครับข้อเหวี่ยงอย่างที่ผมบอกไปครับ2ตัวนี้เหมือนกันครับก็คือข้อเหวี่ยง cross plane 270 องศานะครับโดยจุดที่ต่างกันครับก็คือ mt-07 ครับจะมีลูกสูบคูณช่องชักครับอยู่แค่ 80 คูณ 68.6 เท่านั้นนะครับลูกสูบเนี่ยจะเล็กกว่า CB750 ครับแต่ว่าช่วงชักเนี่ยจะยาวกว่าครับโดยหากคิดเป็น CC จริงครับก็คือ 189 cc นะครับ และมีอัตราส่วนครับก็คือ 11.5 ต่อ 1 ครับ ในหัวข้อนี้ครับแน่นอน CB750 ชนะไปนะครับ เพราะว่ามี CC ที่มากกว่านั่นเองนะครับ ถึง 66 cc กันเลยนะครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องของระบบวาล์วกันบ้างครับ โดยระบบวาล์วครับของ CB750 Hornet ครับจะใช้เป็นระบบวาล์วแบบ OHV นะครับ เป็นระบบวาล์วที่ไม่ได้ใช้โซ่ราวลิ้นนะครับ โดยมีวาล์วนะครับ 4 วาล์วต่อสูบนะครับ และของ mt-07 ครับ ก็จะเป็นระบบวาล์วแบบ Double Overhead Camshaft มี 4 วาล์วต่อสูบนะครับ ในหัวข้อนี้ครับผมให้ CB750 Hornet ชนะไปครับ เพราะว่าเป็นระบบวาล์วนะครับที่ไม่ได้ใช้โซ่ราวลิ้นนะครับ และข้อดีของระบบวาล์วแบบ OHV นั่นคือเรื่องของความแม่นยำและความทนทานครับ บวกกับเรื่องของการบำรุงรักษาครับที่ไม่ต้องบำรุงรักษาอะไรมากมายนั่นเองครับ ซึ่งวาล์วตัวนี้จะเหนือกว่าแบบ Double Overhead Camshaft นะครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของจำนวนเกียร์นั่นเองครับ โดยหัวข้อนี้ครับเสมอกันครับ เพราะว่ามีแค่ 6 เกียร์เหมือนกันนะครับ ในหัวข้อต่อมาเรื่องของแรงม้าและก็แรงบิดนั่นเองครับ
สำหรับแรงม้าและแรงบิดของ CB750 Hornet นะครับ แรงม้าสูงสุดครับของรถคันนี้ที่ทำได้ก็คือ 92 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาทีนะครับ หากคิดเป็นแรงม้าต่อน้ำหนักแล้วครับ ก็จะอยู่ที่ 0.484 แรงม้าต่อน้ำหนัก 1 กิโลกรัม และแรงบิดสูงสุดนะครับก็คือ 75 นิวตันเมตรที่ 7,250 รอบต่อนาที และหากคิดเป็นแรงบิดต่อน้ำหนัก 1 กิโลกรัมแล้วจะได้อยู่ที่ 0.394 นิวตันเมตรต่อน้ำหนัก 1 กิโลกรัมนะครับ
และของ mt-07 นะครับ แรงม้าสูงสุดครับที่ทำได้คือ 74.8 แรงม้าที่ 8,750 รอบต่อนาที และมีอัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักก็คือ 0.406 แรงม้าต่อ 1 กิโลกรัม และมีแรงบิดสูงสุดครับก็คือ 68 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที โดยมีอัตราส่วนแรงบิดต่อน้ำหนักครับอยู่ที่ 0.369 นิวตันเมตรต่อน้ำหนัก 1 กิโลกรัมนะครับ ซึ่งในข้อนี้ครับเป็นที่แน่นอนครับว่า CB750 Hornet ชนะไปครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแรงม้าหรือแรงบิดครับก็มีมากกว่าครับ ถึงแม้ว่าจะเทียบน้ำหนักต่อแรงม้าแล้วครับ CB750 ก็ยังถือว่ามีแรงม้าแรงบิดที่มากกว่าอยู่ดีนั่นเองครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของความเร็ว Top Speed นั่นเองครับ หรือว่าความเร็วสุดๆที่รถคันนี้สามารถทำได้นะครับ โดย CB750 Hornet นะครับ รถคันนี้ครับสามารถขี่ด้วยความเร็วสูงสุดครับอยู่ที่ประมาณ 220 ถึง 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และอาจจะขึ้นไปถึงนะครับ 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบางกรณีนั่นเองครับ และของ mt-07 ครับ ความเร็ว top speed ครับของรถคันนี้ก็คือ 210 ถึง 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และอาจจะขึ้นถึง 225 หรือ 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบางกรณีเท่านั้นครับ แต่ว่าจากที่ผมเคยขี่มาครับ ความเร็วเนี่ยจะตันอยู่ประมาณ 210 220 เท่านั้นเองนะครับ ก็จะเร่งไม่ขึ้นแล้วครับ แต่ถ้ามองในกลับกันครับ CB750 Hornet เนี่ยสามารถทำความเร็ว 230 เนี่ยได้แบบง่ายๆกว่านั่นเองครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับแน่นอนครับผมให้ CB750 Hornet ครับเป็นผู้ชนะไปนะครับ เพราะว่ามีความเร็วที่มากกว่าและสามารถทำอัตราเร่งได้ดีกว่านั่นเองครับ เพราะว่าเครื่องใหญ่กว่านะครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองครับ โดยความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงเจ้า CB750 นะครับจะอยู่ที่ 15.2 ลิตรนะครับ และของ mt-07 ครับจะอยู่ที่ 14 ลิตรนะครับ โดยในหัวข้อนี้ครับแน่นอนครับ CB750 ชนะไปครับ เพราะว่ามีความจุมากกว่านั่นเองครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ โดยหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ในหัวข้อนี้ผมให้เป็นเสมอกันไปครับ เพราะว่าทั้ง 2 ตัวนี้ครับเป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบ TFT นะครับขนาด 5 นิ้วเหมือนกันนั่นเองนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของระบบกันสะเทือนครับ โดยระบบกันสะเทือนครับของ CB750 Hornet ครับด้านหน้าครับก็จะเป็นแบบ Telescopic Upside Down นะครับ ส่วนด้านหลังครับก็จะเป็นแบบ Monoshock นะครับ และของ mt-07 นะครับ ด้านหน้าครับก็จะเป็นแบบ Telescopic ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ Upside Down นะครับ ส่วนด้านหลังครับก็จะเป็นแบบ Monoshock นะครับ ซึ่งในข้อนี้ครับผมให้เป็น CB750 Hornet ชนะไปครับ เพราะว่าให้โช้คหน้ามาเป็นแบบ Upside Down นั่นเองครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของขนาดของยางกันบ้างครับ โดยขนาดของยางรถนะครับ CB750 Hornet ครับจะใช้ยางหน้าครับเบอร์ 120/70 ครับ ส่วนยางหลังครับจะใส่ให้มาครับ 160/60 นะครับ และของ mt-07 ครับยางหน้าครับเขาจะใส่ให้มาครับ 120/70 ครับ ส่วนยางหลังครับใส่ให้ใหญ่ถึง 180/55 กันเลยทีเดียวครับ ในหัวข้อนี้ครับแน่นอนครับ mt-07 ชนะไปครับ เพราะว่าใส่ยางที่มีขนาดใหญ่กว่านั่นเองครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของระบบเบรกนะครับ โดยระบบเบรกครับของ CB750 นะครับ ด้านหน้าครับก็จะเป็นแบบดิสเบรกหน้าคู่นะครับ ขนาดจานเบรก 296 มิลลิเมตรครับ มากับปั๊มเบรกนะครับ 4 pot ทั้ง 2 ข้างนะครับ ส่วนด้านหลังครับเป็นแบบดิสเบรกนะครับ ขนาดจานดิสนะครับก็คือ 240 มิลลิเมตรครับ มากับปั๊มเบรก 1 pot นะครับ เบรกก็เป็นแบบ ABS ทั้งหน้าและหลังนะครับ และของ mt-07 นะครับ โดย mt-07 ครับ เบรกด้านหน้าครับก็เป็นแบบดิสเบรกแบบจานคู่นะครับ โดยมีขนาดจานครับ 198 มิลลิเมตรนะครับ และมาพร้อมกับปั๊มเบรก 4 pot ทั้ง 2 ข้างนะครับ และเบรกหลังครับก็เป็นแบบดิสเบรกเหมือนกันครับ โดยขนาดจานดิสครับก็คือ 245 มิลลิเมตรครับ มาพร้อมกับปั๊มเบรกครับ 1 สูบนั่นเองครับ แล้วก็มีเบรกแบบ ABS เหมือนกันนะครับ โดยในหัวข้อนี้ครับ ผมให้เป็น mt-07 ชนะไปครับ เพราะว่ามีขนาดจานที่ใหญ่กว่าทั้งหน้าและหลังนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของน้ำหนักของตัวรถกันบ้างครับ โดยน้ำหนักของ cb750 Hornet ครับจะหนักอยู่ที่ 190 กิโลกรัมนะครับ และของ mt-07 ครับจะหนักอยู่ที่ 184 กิโลกรัมครับ ในหัวข้อนี้ครับแน่นอนครับ mt-07 ชนะไปนะครับ เพราะว่ามีน้ำหนักที่เบากว่า 6 กิโลกรัมนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของความพิเศษของตัวรถนะครับหรือว่าออปชั่นเสริมนะครับ ในหัวข้อนี้ครับทั้ง 2 คันนี้ครับมีเหมือนกันครับนั่นคือเรื่องของการเชื่อมต่อระหว่างรถกับสมาร์ทโฟนครับถ้าใน Honda ครับก็เป็น Honda Road Sync นะครับแต่ถ้าใน Yamaha ครับก็เป็น Y Connect นะครับ2คันนี้มีเหมือนกันนะครับแต่ที่ดูจะเหนือกว่าครับก็คือของ Honda ครับมีโหมดการขับขี่มาให้ 4 โหมดครับแต่ของ mt-07 ไม่มีโหมดการขับขี่มาให้นะครับซึ่งในหัวข้อนี้ครับผมให้เป็น Honda CB750 Hornet ชนะไปนะครับเพราะว่ามีโหมดการขับขี่มาให้นะครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของจำนวนศูนย์บริการนั่นเองครับโดยจำนวนศูนย์บริการครับของ Honda นะครับ Honda Big Wing นะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 22 สาขานั่นเองครับและของ Yamaha นะครับของ Yamaha ครับก็จะเป็น Yamaha Rider Club นะครับก็จะมีอยู่ 15 แห่งเท่านั้นเองนะครับซึ่งในหัวข้อนี้ครับแน่นอนครับ Honda ชนะไปครับเพราะว่ามีศูนย์บริการเยอะกว่านั่นเองครับอันนี้ขอชี้แจงนิดนึงครับว่าศูนย์บริการที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นศูนย์บริการของ Big Bike นะครับในแต่ละยี่ห้อนะครับไม่ใช่ศูนย์บริการขายรถทั่วไปนะครับเพราะว่าถ้าคุณจะซื้อรถครับคุณต้องไปซื้อกับ Rider Club หรือว่า Big Wing นะครับหรือแม้แต่จะซ่อมรถครับต้องเอาเข้าศูนย์พวกนี้นะครับ และในหัวข้อสุดท้ายครับนั่นคือเรื่องของราคาของตัวรถนั่นเองครับโดยราคานะครับของ CB750 Hornet ครับจะอยู่ที่ 319,000 บาทนะครับส่วนของ mt-07 ครับจะมีราคาครับอยู่ที่ 305,000 บาทครับโดยมีส่วนต่างครับอยู่ที่ 14,000 บาทครับซึ่งในหัวข้อนี้ครับผมให้เป็น Yamaha ชนะไปครับเพราะว่ามีราคาที่ถูกกว่าอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็มาสรุปคะแนนโดยรวมกันครับสำหรับ CB750 Hornet ครับสามารถทำคะแนนไปได้ครับ 9 คะแนนนั่นเองครับและของ mt-07 ครับคะแนนที่ทำได้ครับมีอยู่ 5 คะแนนนั่นเองครับซึ่งคะแนนออกมาแล้วครับสรุปว่า Honda CB750 Hornet ครับถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาและน่าซื้อที่สุดในคลิปนี้นั่นเองครับ ก็จบกันแล้วครับสำหรับการ versus ในครั้งนี้นั่นเองครับ ซึ่งโดยความเห็นส่วนตัวแล้วครับ ผมก็มองว่า Honda CB750 Hornet เนี่ยครับ ถ้ามาเทียบกับ mt-07 แล้วครับ จะให้ของที่ดูคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่านี่เองครับ ถึงแม้ว่าจะแพงกว่าครับ แต่ก็แพงกว่าแค่ 14,000 บาท เท่านั้นเองครับ ถ้าลองเอาส่วนต่าง 14,000 บาทครับ ลองมาแต่ง mt-07 ครับ ให้มีสเปคเนี่ยใกล้เคียงหรือว่ารูปโฉมเนี่ยใกล้เคียงกว่า CB750 Hornet เนี่ย ผมคิดว่า 14,000 บาทเนี่ยไม่น่าจะเอาอยู่นะครับ เอาแค่เปลี่ยนโช้คหน้าเป็นแบบ upside down เนี่ยน่าจะมีบวก 20,000 บาทไปแล้วนะครับ หรือไม่งั้นก็ทำให้เครื่องครับที่มีกำลังที่เยอะกว่า มีซีซีเยอะกว่า มีแรงม้าที่เยอะกว่า อันนี้ผมก็ว่าน่าจะหมดอีกหลายตังค์เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้ามองมุมนี้ครับก็มองไงว่า Honda เนี่ยตอนนี้คือเป็นรถ 700cc ที่ตอบโจทย์เรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ ผมก็ขอฝากไว้เหมือนกับคลิปอื่นๆครับว่าก่อนที่เพื่อนจะซื้อรถครับ เพื่อนๆควรที่จะไปศึกษาหาข้อมูลเองอีกทีนึงครับ ดูคลิปของผมได้ครับ แต่ว่าก็ไม่ควรที่จะตัดสินเลยนะครับ เพราะว่าความชอบของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ชอบของผมชอบคุณความคุ้มค่าของผม ความคุ้มค่าของคุณเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันครับ และก่อนที่จะไปซื้อรถตัวจริงเนี่ยควรที่จะไปลองไปจับกันได้ที่ศูนย์ครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Honda หรือ Yamaha ครับ เพื่อนๆลองไปดูนะครับ บางทีเพื่อนๆเนี่ยอาจจะดูคลิปเนี้ยแล้วบอกว่า Honda มันคุ้ม Honda มันเหมาะกับเราอะไรอย่างนี้ครับ แต่พอลองไปจับคันจริงแล้วเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนใจเป็น mt-07 ก็ได้นะครับ ยังไงผมก็ขอฝากไว้ตรงนี้ด้วยครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับที่ผมเอารถเนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะครับ ให้เห็นว่ารถคันไหนเนี่ยให้ของที่มากกว่าหรือน้อยกว่ากันเนี่ยก็อย่าลืมครับกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนี่ยของผมนะครับ และหากว่าใครนะครับอยากจะติดตามช่องผมต่อครับ หรือว่าถูกใจแนวทำคลิปแบบนี้ครับก็อย่าลืมครับ ถ้าเกิดว่าดูเป็นครั้งแรกเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเข้าไว้ครับ และก็สุดท้ายเลยครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับช่องผมนะครับให้ทำคลิปดีๆอย่างเงี้ยออกมาเรื่อยๆนะครับหรืออยากจะแบ่งเบาภาระในการทำคลิปของผมครับก็อย่าลืมครับกดขอบคุณมากันได้ครับเริ่มต้นเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้นเองครับเงิน 20 บาทของเพื่อนๆเนี่ยมันจะมาช่วยในค่าใช้จ่ายในการทำคลิปของผมเนี่ยได้อีกแรงหนึ่งนั่นเองนะครับและคอมเมนต์ของเพื่อนๆเนี่ยจะเด่นกว่าใครเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครกดขอบคุณมานะครับและที่สำคัญคือผมตอบแน่นอนครับเพราะมันเป็นคอมเมนต์ที่เด่นมากนะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับผม Exciter Rider คนเดิมครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ